มันยังอยู่นั่นอยู่เลยเงี้ย
เออ อุ้ย เขามาเอาอาวุธเขาก่อน อุ้ย
เอ๊ะเขาก็โดดเกินไปปะเนี่ย
โดดไปเลย ที่เดิม โอโจ้ด้วย ตอนนี้เขากำลังขุด
อ่ะเรียบร้อย
ตาย
ลงสองทีตาย
เขาตอนนี้เขากำลังขุดหินให้เองอยู่ เองจะได้เหล็กแล้วเองจะได้เหล็กใช้แล้ว เขามาหาแร่ให้เอง เราจะมาสำรวจถ้ำนี้ด้วยไปด้วยกัน ก็ โหอยากรู้ว่าในถ้ำนี้มันมีอะไร แค่นี้ แค่นี้เองเหรอ เว้ยนี้ลึกหน่อยวะเอง อุ้ย อุ้ย สุดแค่นี้เองเหรอ ไม่มีละ
เฮ้ย
ฮะ
เข้ามาทำอะไรในนี้เลยเนี่ย
เองไปไหนอะ
เข้าไปในรู
เขาหาแร่ให้เองอยู่ เอ้าแกะดำนี่ว่ะ เราก็ต้องเลือกทำเราต้องเลือกทำ เราเลือกทำหาแร่ ตอนนี้ก็จะได้หินแล้ว ได้เหล็กได้เหล็ก ได้เหล็ก อยู่ไหนนะ มาดิ ไหนเอง ไปไหนอะ ทางนี้
ได้แกะไง
ฮะ
จับแกะ
ไม่ต้องไปจับมันเองเดี๋ยวมันมืด สนุกจัด มาแล้วขุดแร่นี่ เองอยู่ไหนวะเนี่ย มาหาเขาดิ แต่เขาไปหาอยู่ไหน อยู่ไหนเร็ว
อยู่ตรงไหน
เนี่ย เนี่ยอยู่บนหัวอย่างเงี้ย ปีนต้นไม้มาหาเองอุ้ยอยู่นี่ตามมา เองอยู่ไหนนะ อยู่นี่เห็นเขาไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
กดกระโดด ขึ้นต้นไม้ มานี่เราจะเป็นนินจากัน ขึ้นไปบนต้นไม้ดิ เออ เอา กระโดดมา กระโดดตามเข้ามา เอง
เดี๋ยว
โดดตามเข้ามาให้ได้นะ เออมานี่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 มาต้องกระโดดละมานี่ เอง ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะมานี่
ฮะ
นี่ เออเดินตรงไป นี่ ชิกู้เอาไปอะไรตรงนั้นนั่นน่ะ เออนั่นแหละมา วันนี้นะตามเข้ามานะ โอเค นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวเขาทำไฟให้
เอ็งลงไปข้างล่างไง
เออเขาลงมาข้างล่าง เอาเลงขึ้นข้างบนทำไมอะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ
ตามไฟเข้ามาดิ เนี่ยเอ็งมาหาเขาดิ เนี่ย นี่ดูชื่อดิ เนี่ยยู เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออมา ตามไฟมา เอ็ง เป็นไงมั่ง อยู่นี่ ตามไฟเข้ามา เอง เอง
ฮะ
เนี่ย เองเห็นอะไรไหมตรงนี้เนี่ย
อ่า
เนี่ยที่มันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ เนี่ย อุ้ย เราได้เหล็กเยอะเลย อันนี้คือแร่เหล็กเอง ที่เองยืนอยู่อ่ะ มันจะเอามาทำเป็นเหล็กได้ วันนี้เรามาเอาแร่กัน โอ้โหเองได้เยอะเลยว่ะ
เองทำไอ้นั่นให้เขาหน่อย
อะไรอะ ที่ขุดอะนะ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเอาแร่ก่อน สบายแล้ว โอ้โห เอ็งโคตรดีเลยว่ะ โอ้โห หมดแล้ว โอ้ยข้างหน้ายังมีอีก โอ้โหเอ็ง เราจะทำเกาะได้เลยมั้งเนี่ยเขาว่า โอ้โห วันนี้ได้แร่อย่างดีเลย
เอาแล้วเองไปไหนแล้วแหละ
เองไงอยู่ไหน นี่ไง มาเดี๋ยวเขาคาบให้ เอาไป ได้ปะ
ไหนอะ
เองก็ใช้ดิ กดตรงตุ่มสามเหลี่ยมอ่ะ เห็นยัง
ไหน
กดตรงตุ่มสามเหลี่ยมไง เห็นยัง
นี่อ๋อข้างบนไง
เรามาลงเหมือง แหมได้ยังอ่ะ
ยัง
เองก็คลิกมาดิ เองเขาเจอซอมบี้วะ เขาฝั่งตามหน้าเลย มาดิ
นี่อยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
ฮะ
อยู่ไหนนี่ไง นี่ไง เองยังยืนอยู่เฉยอยู่เลย
ก็มันไม่มีอะไรจะไปขุดยังไงเองให้เขาขุดอ่ะใช้อะไรขุดอ่ะ
ไอเองเอาเอ้า เองจะทุบทำไม <laughs> จะทุบทำไมอ่ะ เองเอานี้ไหมเขากดตรงตีอันนี้ไหมเขา
เอาอะไร
เนี่ย
เอาอะไร
เนี่ย ผิงถืออยู่น่ะ
ฮะ
กดค้างเอาไหมเขาที่เองถืออยู่น่ะ
อ๋อ
เอานี้ป่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาไปดิเอาไปดิเออได้แล้ว มา เอง มาขุดอันนี้ดิเนี่ยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย ขุดดิ
จริงเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย อันนี้เนี่ย ขุดดิ เห็นไหมน่ะ เหมือนงง
อะไร
มันงงอะไรอยู่มันมองอะไรอยู่เองอะ เออนั่นแน่เออนั่นแน่ ตามมา ตามเข้ามานะ เฮ้ยเอ็งกลับก่อน กลับวิ่งกลับเร็ว วิ่งกลับเร็ว กลับบ้าน
โอ้ย
เอ็งไปไหน เร็ว ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำกลับ